Salmon Podcast มันสดอร่อย
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ Art Tour ครับผมเรื่องศิลปะน่าสนใจจนเราไม่อยากเก็บไว้คนเดียวครับผมรายการที่ว่าเรื่องศิลปะเนี่ยครับในหลากหลายแง่มุมครับตามความเอาแต่ใจของพวกผมสามคนครับผมพวกผมครับจนจาก Salmon Podcast ครับอ๋อต้นก็ SalmonLAB เม้ง Salmon House ครับ วู้
มึงอยู่คนเดียวไปเลยนะ
เออไปเลยนะ
มึงอยู่คนเดียวไปเลยนะ
ยังไงครับ
ภูมิใจอะดิเวน
ภูมิใจภูมิใจ
ผมภูมิใจในตัวเองประมาณนึง
มันเตรียมมาจากบ้านเลยอันเนี้ย
จริงๆเก่งมานานละเก่งมาบอกพี่โจตั้งแต่เมื่อวานละ ขอหน่อยขอหน่อย อันนี้ก็ตาคุณเม้ง
ครับ
วู้บีมวอง คุณกล้าฟังพี่คุณด้วยคุณเล่นแต่มือถือเนี่ย
อ่ะได้ครับ
เอ้ยไอ้ทีเคอ่าน
ตรวจงานอยู่
อ๋อ
Chainsaw Man อยู่โทษที ได้ครับ จริงๆถ้าตอนนี้ on แล้วมันน่าจะเป็นคือเหมือนสัปดาห์นี้ที่ตอนที่ on ผมก็พูดเรื่องวงเมทัลเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งในตอนนี้ผมก็จะพูดเรื่องวงนี้อีกแต่ว่าโอเคเรื่องที่ topic ที่พูดมันต่างกันแหละแต่หมายถึงว่าจริงๆมันเป็นสคริปต์ที่เตรียมไว้ในช่วงที่ฟังอะไรเยอะๆเนาะก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจเหมือนกันศิลปินที่ผมจะพูดถึงวันนี้เป็นวงที่ชื่อว่า Portal
Portal แบบเป็นแบบ
<laughs> Portal แบบแปลว่าประตู
ประตูที่เป็นแบบเป็น
วาร์ป
feel เหมือน feel นะ
ใช่ไหมในเกมมันจะมีภาษานี้ป่ะ
สับเกมเลยเป็นแบบ Portal เป็น warp อะไรอย่างเงี้ย
เหมือน Portal ใน
เป็น
Rick and Morty ครับจะยิงปิ้วแล้วเป็นประตูก็
ใช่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 
มันก็มีเกมชื่อ
โดดเข้าไป
มันคือ gate อะแบบ
Portal
ใช่
ประตูอะไรเงี้ยPortal เป็นวงเมทัลจากออสเตรเลียนะครับถึงจะบอกว่าเป็นวงเมทัลแต่ก็มีความประหลาดนิยาม sound ยากประมาณนึงแต่ว่าตัวมือกีตาร์เองเนี่ยที่เป็นเหมือนหัวหอกของวงก็จะนิยามว่าเป็นวง death metal แต่ว่าในแง่ sound ถ้าเกิดจะพูดกันมันอาจจะคล้ายๆ black metal แล้วก็มีผสมแบบ ambient น่ากลัวน่ากลัวอะไรเงี้ย dark ambient อะไรประมาณเนี้ยไปจนถึง noise ซึ่งไอ้ black metal อะไรเราก็เคยพูดถึงไปแล้วนะในตอนของผมเมื่อสักพักแล้วเหมือนกันนะก็ลองฟังได้เผื่อว่าสนใจเพิ่มเติม
อืม
ซึ่งบางคนก็จะนิยามวงนี้ว่าเป็นแนว technical death metal คือจะมีความแบบเล่นเทคนิคเยอะๆคือ death metal ปกติมันก็จะเป็นวากๆแล้วก็เล่นเร็วอยู่แล้วแต่อันนี้มันจะมีความแบบเล่นโน้ตที่เยอะหรือว่ามีเรียกว่ามีดนตรีที่ซับซ้อนแล้วกัน
อืม อืม
Portal เนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี 1994 นะครับแต่ออกอัลบั้มเต็มครั้งแรกจริงๆเนี่ยในปี 2003 ก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันกว่าจะได้ทำอัลบั้มเสร็จเป็นชิ้นเป็นอันเต็มๆอะไรเงี้ยก็ปัจจุบันตอนนี้มีสมาชิก 5 คน ซึ่งทุกคนเนี่ยใช้นามแฝงหมดตามสไตล์ประมาณนั้น
อืม
นักร้องเนี่ยชื่อ The Curator
เจเดอร์
ลีดกีตาร์ชื่อ Horror Elogium ริทึมกีตาร์อีกคนชื่อ Aphotic Mode กลองชื่อ Ignis
อืม
Fatus เบสคือ
อืม
Ominous Fugi อะไรสักอย่าง
กลับไปคนแรกชื่ออะไรนะ
<laughs> The Curator ง่ายสุด
เอ้ยคิวเตอร์ง่ายสุดละ
อ๋อ
ง่ายสุดเอาเป็นว่าประมาณนี้ครับลองไปอ่านอีกรอบได้ถ้าผมอ่านผิดขอไปแล้วกันและแทบไม่เคยมีใครเห็นหน้าจริงเขาเลยไม่ปรากฏออกสื่อไหนคล้ายๆ
อ๋อเหรออืม
Black Metal ที่เราเคยพูดกันถึงไปเนาะ การสัมภาษณ์ส่วนใหญ่ก็จะทำผ่านอีเมลซึ่งส่วนมากก็เป็นพวก magazine ใต้ดิน
อื
แล้วเวลาเล่นสดเนี่ยทุกคนจะปิดหน้าเหมือน Slipknot ในยุคแรกคือทุกคนใส่หน้ากากหมดเลย
อ่า ซึ่งมาตอนนี้เล่นสดก็ยังใส่อยู่
ใช่ไหม
ใส่ตลอดไป
ถ้าในฐานะ Slipknot อะ
ใช่ใช่
ถ้าไม่ใช่โคอี้อะไอ้โคเร่สักอย่าง
โคเร เทเลอร์ โครีเออ
โครี่ใช่ไหมถูกแล้วไหมก็คล้ายๆแบบนั้นก็คือทุกคนจะสวมหน้ากากปิดหน้าปิดตาหมดซึ่ง นักร้องนำ The Curator เนี่ยเรียกว่า costume ของเขาจะลิงก์กับธีมอะไรบางอย่างของอัลบั้มนั้น
อืม
อัลบั้มที่ทำอยู่ในขณะนั้นส่วนคนอื่นเนี่ยจะใส่เหมือนกับถุงดำคลุมหัว
อืม
ถ้าเคยดูแบบพวกการ์ตูนแบบพวก Berserk อะ
อ่า
การ์ตูนที่เวลาคนนักโทษประหารอะ
อ่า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 
จะโดนแบบคลุมหัวดำ
อ่ายุคกลางยุคกลาง
อายุกลางแล้วโดนแขวนคอ
อ่าอ่า อืม
แบบนั้นแหละแล้วบางทีมีเชือกด้วย
อ่า
อ่า สมแล้วเป็นแนวนี้
ก็คือแบบเหมือนนักโทษประหารยุคโบราณอันนั้นคือคนอื่นจะแต่งตัวแบบนั้น
อืม
ซึ่งสิ่งที่ผมคิดว่าดนตรีของ Portal น่าสนใจเนี่ยในแง่ sound ก่อนแล้วกันเนาะมันคือมันจะสร้างบรรยากาศมันมีความเป็นแบบบรรยากาศบางอย่างมากกว่าจะจัดการเพลงในรูปแบบโครงสร้างปกติคือมันไม่ได้เป็น
อืม
verse เป็นอะไรเงี้ยคือจริงๆ black metal มันก็มีความ structure ประหลาดอยู่แล้วแต่อันเนี้ยมันเน้นที่ sound เยอะมากๆเพราะบางทีมันใช้วิธีการอัดหรือการ mix ที่แทบจะบางครั้งเสียงต่างๆมันแทบจะกลืนเป็นแบบเนื้อเดียวกันอะซึ่งเอกลักษณ์เนี้ยยิ่งในอัลบั้มแรกๆเนี่ยจะชัดเลยอัลบั้มหลังๆมันจะมีความชัดเจนบางอย่างมากขึ้นนะแต่อัลบั้มแรกๆคือเหมือนทุกอย่างมันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันจนแบบมันมีมีมแซวในอินเทอร์เน็ตว่าเสียงเหมือนแบบเราฟังเครื่องเป่าใบไม้อะไรเงี้ย ประมาณนั้นแต่ว่าก็
ตอนนี้แต่เป็นเครื่องแบบอะไรที่เกิดจากหลายๆ sound เงี้ย
ประมาณนั้นมันจะมี
อืม
detail จริงๆถ้าไปฟังกันจริงผมเองส่วนตัวผมรู้สึกมันมี detail แต่มันแบบ มันเมือกเมือกอะฟังไม่ถูกอะจริงๆผมไม่ได้ส่งคลิปให้พวกคุณแต่ว่าลองไปตามกันได้ซึ่งแน่นอนว่าจากบทสัมภาษณ์เนี่ยไอ้
อืมอืม
sound แบบนี้คือเป็นความตั้งใจของวงเพื่อเขาบอกว่าอยากให้เสียงมันมีความขมุกขมัว
อืม
อืม
มืดมนอะไรบางอย่างเนี่ยคำว่า Portal เนี่ยชื่อวงเนี่ยแปลว่าประตูบานใหญ่เนาะหรือประตูมิติหรืออย่างที่คุณบอก
อ่าอ่า
อะไร
เกมมันคือแบบประตูมิติของอะไรบางอย่าง Horror Elogium มือกีตาร์และอย่างที่ผมบอกเนี่ยเป็นหัวหอกของวงเนี่ยซึ่งปกติโดยเวลาสัมภาษณ์เนี่ยตามปกติแล้วเนี่ยคุณ Elogium เนี่ยจะเป็นคนพูดซะส่วนใหญ่
อืม
แทบจะเป็นคนเดียวที่พูดด้วยมั้ง บอกว่าชื่อ Portal เนี่ยถูกเลือกเพราะว่าจินตนาการเป็นแบบคอนเซ็ปต์มันคือแบบถึงปีศาจชั่วร้ายที่คืบคลานมาในมิติของเรา
เปิดประตูนรก
อะไรประมาณนั้นแบบ Stranger Things อ่ะมีความเป็นประตูมิติ
อ่าแบบ ก็ Portal Stranger Things ก็ดูใช่
ที่ ใช่ไหมแบบปีศาจแบบอะไรเงี้ยออกมา
อืมอืมอืม อ่าอ่า
และ คนที่เปิดก็คือวงนี้นี่เองอะไรประมาณเนี้ยก็มันก็จะมีแบบคอนเซปต์อะไรของพวกเขาอะไรเงี้ยเนาะ
อ่า
อืม
ทั้ง sound และเนื้อเพลงเนี่ยที่อยู่ภายใต้เสียงคำรามของเขาเนี่ยจริงๆมันมีเนื้อเพลงนะมันก็จะพูดถึงแบบประตูมิติโลกมืดยุคโบราณความป่วยไข้ความโกลาหลในจิตใจอะไรประมาณนี้
Shadow
อืม
เท่าที่เขาอธิบาย ซึ่งไอ้ธีมแบบเนี้ยที่เราเคยรู้จักกันคืองานของ HP Lovecraft
ใช่
อืมอืม
มักจะมีเรื่องของแบบคุทูลูปะจำชื่อไม่ได้
อืมชู
เรียกว่าเป็นแนว
รู
Cosmic Horror แล้วกันครับมีแบบ สัตว์ลึกลับต่างโลกต่างมิติอะไรอย่างเงี้ย
ต่างมิติ ที่ผ่านเข้ามาในโลกเราอะไรเงี้ย
มี The Void มีอะไรประมาณนั้น
ซึ่งวงเนี้ยช่วงแรกๆในอัลบั้มแรกๆหรือว่าช่วงที่เขาพัฒนา sound อยู่
อืม
เนื้อเพลงของเขาหรือคอนเซปต์หรือกระทั่งการทำ sound ออกมาแม่งอิงกับงานของ Lovecraft เว้ย
อืม
อืม
เพื่อสร้างบรรยากาศนั้นเพื่อสร้าง เรื่องเล่าเหล่านั้นขึ้นมาด้วยดนตรีของเขาแต่ว่าในช่วงหลังเขาก็บอกนะว่าเอ้ยพวกกูไม่ใช่วง Lovecraft แล้วเขาก็แบบพัฒนาเรื่องเล่าของตัวเองขึ้นมา
อืม
มีความเป็นแบบเรียกว่ามี lore ของตัวเอง
อ่ะเก็ต
แล้วก็นอกจาก sound ที่เป็นตัวสร้างบรรยากาศเนอะไอเรื่องเล่าที่ว่าเนี่ยเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องราวของตัวเองเนี่ยมันก็ออกมาผ่านเนื้อเพลงด้วยอย่างที่ผมบอกซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกนะมันเป็น death metal เป็น black metal อะเนื้อเพลงมันก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะมันก็จะยากหน่อยอะ
อ่า
แต่ผมคิดว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่าเขาน่าจะให้ความสำคัญค่อนข้างมากนะเพราะ Spotify อะทุกเพลง
อืม
เท่าที่ไปค้นมานะแทบทุกเพลงเลยที่ผมฟังอะ มีเนื้อเพลงเขียนไว้หมดเลยเว้ย
อ่า
อืม
แบบ
เยี่ยม
แล้วเราก็ต้องไปฟังว่าเดี๋ยวนะมึงร้องว่าอย่างนี้จริงแบบมันจะเป็น แล้วเอ้ยเดี๋ยวนะมันคำว่าอะไรนะแล้วไอเนื้อเพลงเนี่ยแม่งเป็นภาษาอังกฤษแปลกๆอ่ะ
อืมแปลกๆเหรอ
แบบศัพท์ยาก
เป็นศัพท์แบบเหมือนศัพท์โบราณบ้างหรือศัพท์
อ่า medieval ยุคกลางอะไรเงี้ย
อะไรอย่างนั้นอะหรือกระทั่งอิงกับความเป็นลาติน
อืม
อะไรบางอย่างเนี่ยผมพยายามอ่านเหมือนกันว่า story เขาคืออะไรแต่แบบยัง crack ไม่ออกหมดเหมือนกันแต่มันก็จะมีเรื่องแบบ โลกต่างมิติมีเรื่องเหมือนปีศาจอะไรสักอย่างมันจะมีเพลงชื่อ 13 Globes หรือ13 โลกอะไรประมาณเนี้ยถ้าจำไม่ผิดมันก็จะมีเรื่องเล่าของมันซึ่งจากบทสัมภาษณ์เนี่ย
อ่าอ่า
ช่วงต้นคนที่แต่งเพลงเนี่ยมันคือคุณอิโลเกียมนะมือกีตาร์แต่ต่อมาก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างนักร้องนำก็คือ Curator กับมือกีตาร์ก็ที่น่าสนใจอย่างก็คืออย่างที่บอกเนอะว่าเขาจะใส่ชุดแบบนั้นนะขึ้นเวทีทุกครั้งคือมันจะไม่มีใครเห็นหน้าจริงเลย
อืม
แล้วการแสดงสดของเขาอะมันก็จะมีความเป็นละครเวทีอะคือมันอาจจะไม่ได้แบบว่ามี blocking ชัดเจนอะแต่มันคือ stage อะมันจะแบบทุกคนจะอยู่ใน character
อืม
แล้วก็เล่นดนตรีแบบดังมากๆแล้วก็เป็นเหมือนปีศาจแล้วทุกคนจะไม่มีการหลุดแบบว่าไงเป็นยังไงไม่มี
อ่าอ่า
ๆอืม
พูดอะไรเลยที่ผมเคยดูคลิปมาจะอยู่ในแบบคอนเซปต์ตัวเองอยู่ใน character ตัวเองแล้วมันก็จะไล่เพลงไปเรื่อยๆแบบแทบจะต่อเนื่องกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
ด้วยความที่ sound มันเป็นอย่างนั้นด้วยแล้วก็วิธีการเล่าเรื่องของเขาอะไรเงี้ย ชุดต่างๆในแต่ละโชว์อ่ะมันก็จะมีการเปลี่ยนมีคอนเซปต์ของมันอย่างที่บอกเนอะแต่นอกจากคอนเซปต์ที่อิงกับอัลบั้มแล้วมันก็จะมีแบบ detail เล็กๆที่แต่ละโชว์ก็จะไม่เหมือนกันด้วยอย่างที่ผมบอกมันคล้ายกับละครเวทีอ่ะคล้ายกับ
อืม
อืม
theater อาจจะไม่ใช่ว่าละครแบบที่เราเข้าใจกันขนาดนั้นแต่มันก็มีความเป็น stage บางอย่างเนอะแล้วก็เขาใช้คำว่าไอชุดหรือกระทั่งแบบแสงสีหรือกระทั่งดีไซน์ต่างๆที่ทำเนี่ยคุณอิโลเกียมเนี่ยใช้คำว่า portray to our sound ก็คือประมาณว่าวาดภาพเสียงของเขาออกมาคือนอกจากความเป็น sound ด้วย visual มันก็ควรจะ
ไปทางเดียวกันหรือเสนออะไรมาอืม
สื่อออกมาใช่อะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็ยังนิยามต่ออีกว่าผมเห็นในบทสัมภาษณ์หลายครั้งเขาจะไม่เรียกว่าไลฟ์อ่ะเขาแทบจะไม่เคยเรียกว่าไลฟ์เลยเว้ยเขาจะใช้คำว่า horror theater
เอ้ย
เบียวเหมือนกันนะ
มี
เบียวจัด
หรือบาง
ความนี้มี
ครั้งก็ใช้คำว่า
ไอดอล
อ๋อ
อะไรอย่างนั้นอะหรือว่า horror rituals ก็คือแบบพิธีกรรม
<laughs> Theater Idol
อะไรบางอย่าง
เชี่ยใช้คำว่า ritual ด้วยเหรอเจ๋งว่ะ
ใช่ เนี่ยแหละมันก็เป็นวงที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจในแง่ที่คือมันจะมีเรียกว่าการแสดงบนเวทีที่มีคล้ายกับละครอะเนอะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างคือมี
อืม
story ของตัวเองแบบ lore ของตัวเองอะผมเลยรู้สึกว่าจริงๆเรื่องผมมันสั้นมากเลยวันเนี้ยมันก็จะประมาณเนี้ยแต่อยาก discuss ต่อว่าคุณมองยังไงกับว่าการใช้องค์ประกอบอื่นของวงดนตรีอ่ะของการเล่นดนตรีเล่นสดเงี้ยมันเดี๋ยวยิ่งเดี๋ยวนี้เราจะยิ่งเห็นชัดเนอะมันจะมีการใช้
อืม
visual ด้วย
อืม
ใช้คล้ายๆกับละครก็มีในบางโชว์
อืม
อ่า
คุณคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างเพราะมันก็จะมีบางคนบอกว่ามันก็ทำลายความเป็น
สุนทรียะบางอย่างที่ต่างกัน
บางอย่างของการเป็น live performance ไปหรือบางคนก็มองว่าเฮ้ยมันก็เกื้อกูลกันหรือบางคนก็อาจจะแบบไม่ได้รู้สึกว่ามัน
อืม อ่า จำเป็นขนาดนั้นหรือเปล่า
ใช่ หรือแยกออกจากกันได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยสำหรับ
อืม
อืม
พวกคุณคุณมองว่าไง
อืม
อืมสำหรับผมผมชอบแล้วกันเพราะว่าในแง่เราไปดูคอนเสิร์ตสดเนาะ
อืม
ผมไม่ได้มองว่าไลฟ์คือไลฟ์ผมมองว่าการเล่นดนตรีต่อหน้ามันคือ
มันคือ perform
performing เว้ย
อืมอืม
อือหือ
แล้วเพลงก็คือศิลปะใช่ไหมมันก็คือ art performance อะ
อือหือ
ซึ่งคุณจะทำการ art performance ยังไงล่ะวิธีเดิมๆอาจจะแค่เล่นเล่นดนตรีมีแสงสีนิดหน่อย
อืม
หรืออาจจะไม่มีแต่วิธีอื่นๆนะคือเอาเป็นว่าผมเป็นยังไงวะคนฟังเพลงเมทัลกับร็อกมาเยอะแล้วกัน
อืม
คือเป็นสายนี้แหละแล้วซึ่งอีสายเนี้ยมันทำอย่างนี้กันมาเนิ่นนานแล้ว
อือหืออือหือ
อย่างตัวอย่างง่ายๆก็ Slipknot อ่ะเขาก็จะมี mood ของเขาอย่างเช่นจะมีคนนึงเป็น
อืม
clown เป็นตัวตลกที่แบบก็จะชอบไปวิ่งไปกวนใครสักคนอยู่ในโชว์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีดีเจที่ชอบไปอยู่ไปปีนนู่นปีนนี่อะไรอย่างเงี้ยนี่คือแบบ
อืมอืม
basic เนาะ
อืม
หรือ Paradox เนี้ย
อ่ะทำไมพูดถึงพารา
อ่
อัน
ดอกเลย
าจริง
นี้คือใกล้ใกล้ตัวสุดละ
เออพูดถึงพาราดอกเลย
เออที่แบบคือไม่รู้ว่าน้องๆ gen นี้จะทันไหมแต่ว่าสมัยก่อนนี่คือแบบ
อ่ะ พาราดอกนี่จะมีกิ๊กกี้
เออจะมีไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้จะหนักข้อเหมือนเมื่อก่อนไหม
เมื่อก่อนนี่อะไรผัดผักบุ้งเฮีย
ผัดผักบุ้งบนไฟแดงบนเวทีมีแบบพ่นไฟ
อ่า
มีแจกนู่นแจกนี่อะไรอย่างเงี้ยหรือไปส่งกูบสดูที่โปรยเงิน
อ่าอ่า
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมผมว่ามันคือเสน่ห์บางอย่างแหละของการ
อืม
perform แบบไลฟ์อ่ะ
ใช่ หรือว่าแบบ
อืม
อีก way นึงก็คือผมว่าอย่างไรใช้คำว่า immersive experience แล้วกัน
อืม
อย่างคอนเสิร์ตล่าสุดผมไม่ได้ไปแต่ว่ามีคนมาชมให้ผมฟังเยอะมากคือ Sigur Rós
อืม
อ่า Sigur Rós
เออ Sigur Rós ใช่ซึ่งมีแต่คนบอกว่านี่คือแบบเขารู้สึกอิ่มเอมกับภาพที่แสงสีในงานอย่างมาก
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
มีหลายคอมเมนต์พูดมาอย่างนี้เหมือนกันเสียดายที่ไม่ได้ไปนั่นแหละซึ่งไม่มีใครบ่น
อืม อืม อืม
หมายถึงแบบคนที่แบบชื่นชอบในวงดนตรีนั้นไปเจอสิ่งนั้นเหมือนเขาก็ expect ไว้อยู่แล้ว
อืม
เออ
อืม
อะไรอย่างนั้นมากกว่า
อืมอืม
ผมว่ามันไม่ได้ distract ว่าถ้าเกิดโชว์และภาพมันไปทางเดียวกันหรือ
มันดีแหละ อืมอืม
เล่าเรื่องบางอย่าง
อืม
มันก็คงไม่ distract
อืม
เหมือนอย่าง Gorillaz ก็คือวงที่มี 2D 3D animation อยู่แล้วเนาะ
อืม
อืม
แล้วหลายครั้งเขาก็จะแบบทำอยู่แบบหนึ่งก็คือเป็นการที่ สมัยก่อนนะจะไม่เห็นคนร้องมากเขาพยายามแบบจัดให้แสงเงามันมืดๆแล้วก็ให้เห็นแบบเป็นใครสักคนที่กำลังเล่นอยู่แล้วด้านหลังก็
เห็นแอนิเมชันเป็นหลักว่ะ
แล้วก็เห็นจอด้านหลังเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อันนี้ผมว่ามันก็แค่เป็น way นึงของ concept band การแสดงออก
อืมฮึ อืมฮึ
อืม
มันคือโชว์แหละ
อืมโหอีกอย่างหนึ่งมันคือแบบความไม่ได้คาดคิดด้วยว่ามันจะเจอสิ่งนี้
อืม
ในงานอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วผมว่าคนดูส่วนใหญ่ก็คาดหวังที่จะเจออะไรที่มันแบบ unexpected หรือเปล่าในโชว์ของศิลปินที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
ใน part หนึ่งแล้วคืออย่างที่ทีเคบอกว่าถ้ามันเข้ากันได้ดีมันไปด้วยกันได้ผมว่ามันก็จะสร้าง mood ใหม่ๆให้กับเพลงหรือโชว์นั้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
หรือ
อืม
อืม
สำหรับคุณถ้าเกิดมองว่า บางครั้งการแสดงโชว์อะคอนเสิร์ตอะคือมันคืออาชีพของนักร้องที่ต้องไปคอนเสิร์ตแล้วแบบ
อืมอืม
มันเป็นสิ่งที่หาเงินให้เขาอะ
อืม
มันไม่ผิดอะไรที่อยากจะสร้างจุดขายที่คนไปดูที่คอนเสิร์ต
อืม
อืม
อะไรเงี้ยอย่างบางวงก็จะมี costume ประจำผมชอบวงหนึ่งมากคือ Starset ซึ่งวงเนี้ยจะแต่งตัวเป็นออกธีมอวกาศ
อืม อืม
คือเป็นชุดอวกาศอะคือถ้าเกิดอยากเห็นก็ต้องไปดูอย่างเงี้ยอะไรอย่างนั้น
อ่า
เป็น feel นั้นมากกว่า
เออมันคือประสบการณ์ที่แบบได้รับจริงๆแหละ
ได้รับจริงๆอะไรเงี้ย
เออมากกว่าการแบบฟังเพลงอยู่บ้านผมว่ามันก็คนอาจจะคนละ
อืมอืม
feel กันผมว่า part หนึ่งแล้ว
อืม
คนแม่งก็เตรียมตัวและเตรียมใจที่แบบไปรับอะไรใหม่ๆหรือเปล่าในคอนเสิร์ตสมมติเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของศิลปินที่ตัวเองชอบมันก็ต้องแบบหวังอะไรสักอย่างที่มันแบบมากกว่าการที่เขามาแค่เล่นดนตรีอย่างเดียว
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งบางคนอาจจะหวังแค่นั้นนะซึ่ง
ด้วย ซึ่งบางคนก็อาจจะเอ้ยโอเคแล้วถ้าได้ฟังแค่นี้แค่ได้
ก็ ได้ยินก็ดีละ
feeling ก็โอเคแล้วแต่ถ้าเกิดว่าแม่งเสริมในเพลงหรือโชว์นั้นได้ดีขึ้นผมว่าเขาก็จะ
อืม
impress กับมันมากขึ้นด้วยซ้ำเลย
หรือแบบมันไม่ผิดที่วงดนตรีนั้นๆจะมีโชว์เป็นจุดขายในความเห็นผมละ
อืม
อืมอืม
กัน
อืม
อืมอืม
Rammstein ไงจริงๆวง Industrial Metal ของเยอรมันชื่อดังคือ Rammstein วงนี้คือแบบมีแบบอะไรนะตำนานคือปืนใหญ่กระจูอะไรอย่างเงี้ย
เหี้ย
ไป search กันได้ครับ Rammstein Visual Effect อะไรเงี้ยลองดูเอามีแบบ
ไอ้วงนี้เล่นสดแบบเดือดนะ
เล่นสดแบบ
ไฟเฟยอะไรเต็มไปหมด
เผา ทำเวทีไหมอ่ะ
ไฟนี่ไม่ใช่ไฟแบบไฟคอนเสิร์ตอะไฟแบบ for real อะ
ไฟ จริงๆอ่ะ
อืม
<laughs> ไฟเผาอะ
ปืนกล Fire Torch อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย
อืม
เผานู่นเผานี่ตัวเนี้ย
ใช่แล้วแบบคนก็ชื่นชอบ performance วงนี้สด
อืมอืม
มากๆเพราะได้เห็นสิ่งนี้ไง
อืมอืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
กับอีกข้อหนึ่งที่ผมอยากคุยก็คือเรื่องผมสนใจเรื่อง lore มากเลยอะการแบบมี story ของวงดนตรีอะ
อืม
นึกออกไหมแบบว่าอันเนี้ยอย่างบางวงมันก็จะมี concept อัลบั้มเนอะศิลปินบางคนหรือบางวงมันก็จะเป็น concept อัลบั้มที่แบบว่าเราจะอยู่ใน character นี้และมีเรื่องเล่าแบบเนี้ยวางอยู่หลังอัลบั้มอะ
อืม
คุณมองเรื่องนี้ว่าไงบ้างอันนี้ถามแบบกว้างๆเลยหรือว่ามีใครที่แบบรู้สึกว่าน่าสนใจไหมอย่างส่วนตัวผมล่าสุดก็คือ The Weeknd อะไรเงี้ยที่เราเคยคุยกันแม่งจะมี story อะไรบางอย่างอยู่ในแบบ Dawn FM เงี้ยหรือกระทั่งอะไรวะ
อ่า
After Hours ป่ะ
เอา
ผมเลยรู้สึกว่าไอ้เชื่อการมี lore ไม่ใช่แค่ใน ดนตรีอะเนาะในโลกศิลปะด้วยซ้ำมันเราจะรู้สึกแบบมันเหมือนแบบเราติดซีรีส์อะไรบางอย่างอยู่อะ
อ่าเออผมว่าแม่งคืออย่างนั้นแหละมันคือการสร้างความผูกพันกับคน
<laughs> ใช่ใช่ใช่
กับ story ของตัวเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเออมันคือแบบมันคือทำให้คนอินขึ้นกับเรา
อืม อืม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 
อืม
เออใน part หนึ่งแล้วเอออย่างแบบอย่าง Weeknd มันก็คนไม่ง่ายจะอินกับโลกของเขาหรือว่าแบบอ่ะอย่างง่ายๆคือ aespa เงี้ย
อ่าเออว่ะเออเออใช่ใช่
คนก็จะอินกับสิ่งนั้น
ใช่
ใช่
อืมมีลงมี
เออแต่เ
อืม
รอ
ท่าที่สังเกตก็จะมีสองสายเนาะสายนึงคือแบบมี lore ตลอดกาล
อืม
อย่างเช่นแบบอย่างวง aespa ก็คือ lore ตลอดกาลนะคือแบบ
อืม
เราคือวงจากกวางยาอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็จะเป็นเหมือน
อ่า
Weeknd ที่แบบเป็นธีมในแต่ละ
มันธีมของแต่ละบั้มไปอะไรเงี้ย
อัลบั้มนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
เออก็น่าสนใจนะพอคุณใช้คำว่าผูกพันอะไรเงี้ยเพราะก่อนหน้านี้ผมมองว่า มันน่าสนใจเฉยๆอะเออแต่พอมึงใช้คำว่าผูกพันมันดูถูกต้องเหมือนกันนะกับการแบบว่าเหมือนคนเหมือนดูซีรีส์อะเหมือนเราดูแบบอย่างตอนอะไรวะซิทคอมเงี้ย
อืม อ่า
เหมือนเราแบบอ๋อจริงๆที่ซิทแม่งเปลี่ยนไปเรื่อยแต่เรารักเรื่องนี้อยู่เพราะว่าเราชอบไอ้นี่ไง
อืม อืม
อืม
ไอ้ตัวละครตัวนี้อะไรเงี้ยนะ
ชอบ character หรือ execution นั้นๆอยู่
อืมอืมแล้วคุณมองไงส่วนตัวผมอันนี้ผมมองว่าการที่เขา anonymous อะมันเลยทำให้ lore แน่นขึ้นเปล่าวะหรือว่ามันไม่เกี่ยวขนาดนั้นวะสมมุติแบบว่า The Weeknd เราก็ยังอินกับ lore เขาได้หรือว่า
อืม
คุณมองว่าไงแบบกับความ anonymous กับ lore เขา
อ๋อ
แต่ถึงมือกีตาร์มันจะบอกว่าไอ้เฮียก็มีคนรู้จักพวกกูแหละกูไม่ได้ลึกลับขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่คุณมองว่าไงบ้าง
ไอ้เชี่ย
ช่วยไหมช่วยไหมหรือว่าไม่ได้
ผมว่าไม่ขนาดนั้น
อือฮึ
ไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันอาจจะทำให้มุมมองไม่แน่ใจว่ะอาจจะทำให้มุมมองของแฟนคลับแม่งมองไปที่ตัวละครเป็นหลักหรือเปล่าแบบมากกว่าที่จะเป็นแบบ
ให้โฟกัสเนื้อเรื่อง
เออมากกว่าตัวของเขาอะมากกว่าคนชื่อแบบ
อืม
จอห์นอะไรสักอย่างไม่ใช่อะคือเขาก็จะแบบโฟกัสไปที่ชื่ออะไรนะ
Curator แล้วกัน
เออเออ
creator จำไม่ได้อะไรเงี้ยมันผมว่ามันจะทำให้คนบางคนอาจจะอินขึ้นมั้ง
อืม
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
โหผมว่าผมช่วยมากนะสำหรับผมนะหมายความ
อืม
อืม
ว่าอันนี้เป็นอีกความเห็นหนึ่งแล้วกันนะ
อืมอืม
คืออย่าง The Weeknd อะสำหรับผมอะเพราะเขาคือ The Weeknd ไงผมไม่เคยจำชื่อจริงเขาเลย
เออมันชื่ออะไรวะตอนนั้นผม
อ่า อาเบล
เฮียตอนผมด้วยเอออาเบล
อ่ะเบลแหละจริงๆใช่ซึ่งแบบเรามองว่านี่คือ The Weeknd อะไรประมาณนี้ซึ่งเราก็อินเขาว่า
อืม
The Weeknd มากๆอะไรเงี้ยมันเลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้โลกใบนี้มีคำว่า stage name ด้วยส่วนหนึ่งหรือเปล่า
ไม่เป็นไรแต่ part หนึ่งแต่ไอ้วงแบบเนี้ยคือเขาไม่เห็นหน้าเพราะงั้นตัวตนจริงๆของเขาอ่ะกับตัวตนบน stage แม่งจะแยกกันแบบ completely แยก
ขาดเลยปะ
อืม
มากกว่าคือ Weeknd มันแบบมัน stage name
เออใช่
เออ
ซึ่งแต่ว่าถ้าพูดถึงเชิง completely แยกอ่ะผมค่อนข้างชอบในบางสไตล์งานแล้วกัน
อืม
อืม
อย่างมันมีวงหนึ่งที่ผมชอบคือMan with a Mission Man with a Mission เป็นวงญี่ปุ่นครับซึ่ง ทำเพลงประกอบอนิเมะหลายอันละแต่ว่าตอนนี้วงนี้ยังเป็นไม่กี่วงที่ยังไม่เปิดเผยตัวหรือยังถูกจับไม่ได้
อืม อ๋อเหรอ
คือวงเนี้ยจะแต่งตัวเหมือนแบบใส่หัวหมาป่า
อ๋อฮะ
แล้วจะมีไม่กี่คนที่แบบปากพูดได้
เปิดแบบเปิดช่องไว้ที่ปากอะไรเงี้ยหรอ
เออเขาจะมีสองหน้ากากหน้ากากตอนแสดงสด
อ่าฮะ
ก็จะมีเปิดช่องแล้วทาหน้าดำ
โอ้โหเหี้ยลงทุนเหมือนกันนะ
อืม อะไรวะเนี่ย
แล้วถึงจะร้องได้แต่ว่าเวลาแบบออกสื่ออย่างเงี้ยก็คือปิดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ชื่อปลอมหมดเลย
อืม อ๋อเหรอ
อะไรแบบเคนนี่จีใช้แบบอะไรไปเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยไม่เคยรู้จักเลยอ๋อเหรอ
ซึ่ง ผมไม่ก็สนุกกับการที่เห็นตัวละครนี้แล้วแบบยิ่งเขาทำพฤติกรรม ที่แบบแปลกๆอ่ะเรารู้สึกว่าเหมือนเราดูรอดูอะไรอยู่อย่างเช่นตัวละครในวงคนจะมีคนนึงที่พูดภาษาอังกฤษดีมากจนแบบมีคนวิเคราะห์ว่าเขาไม่ใช่คนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็รู้สึกสนุกด้วยแหละอะไรอย่างนั้น
อ๋อ อ๋ออ่ามันก็
หรืออยู่ดีตัวละครเนี้ยมีความสัมพันธ์กับนักร้องต่างประเทศก็จะเชื่ออะไรวะอะไรเงี้ยเราเหมือนดู live action อยู่
อ่าอ่า
เออเออ
อะไรอย่างนั้น
อ่า
ถ้าเป็น feel ก็น่าก็ดูเห็นภาพมากขึ้นนะ live action
เออ live action ของ
performance สักอย่างที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา
เออเพราะ อะไรบางอย่างที่มันเหมือนแบบมันยังเกิดตลอดเวลาแม้ว่าเขามันไม่มีหนังอ่ะคือมันเป็นแบบเป็นเรื่องที่เกิดอยู่แบบ
อ่า
เป็นแก๊งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไทม์ไลน์ตลอดอะไรเงี้ย
เหมือนวงที่ผมแนะนำบ่อยๆคือวง Ghost
Ghost
ก็คือเป็นโป๊ปเว้ยคุณ
อืม
เป็นโป๊ปทาหน้าออกเป็นแบบ black โป๊ปอะอะไรเงี้ยแล้วนักลูกน้องอะก็เหมือนเป็นกี
ผีอ่ะ
กิกกี้
กี้ คือไม่ใช่ลูกน้องสิหมายถึงมือกีตาร์มือกลองอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็ดูเป็นกีกี้แล้วเขาเรียกว่ากูลที่แบบแปลว่าผีชั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เป็นแบบผีดิบชั้นต่ำอะไรเงี้ยกู
ใช่ไม่แล้วก็จะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่อะไรเงี้ยประมาณนั้น
เออเอ้ยพอพูดถึง Ghost จริงๆมันมีคนบอกด้วยว่า Portal มันแม่งเหมือน Ghost
อ๋อมันจะมีอัลบั้มหนึ่งที่
Character
Portal แต่งตัวเป็นโป๊ปคล้ายๆกัน
ใช่แต่มันก็จะมีแบบแฟนมาบอกว่าจริงๆ Portal มันก่อน
ก่
สักพักเลยอะนานอยู่เหมือนกัน 2,000 กว่าเนอะ2003อะไรเงี้ย
อนเลย แล้วก็ Portal ก็จะมีเปลี่ยนธีมเยอะประมาณหนึ่ง
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอันนึงหัวเป็นนาฬิกาผมชอบมากเลยแล้วแบบงงว่าประเด็นใหญ่ของมึงเลยนะคือมึงไม่เจาะช่องปากด้วยไง
อ่า
คือมันจะเหมือนเป็นแบบหน้ากากดำๆอะ
อืม
แล้วปิดชั้นหนึ่งแล้วแบบปากมันเลยจะอยู่หลังหน้ากากอีกอะแล้วการที่มึงจะร้องด้วยหน้ากากนั้นอะลำบากนะ
อืมอืม แล้วร้องไงอ่ะ
ก็มันเป็นผ้าไง
อ๋ออ๋อ
เป็นผ้า
มันก็ต้องแบบ ปากใกล้ไมค์อะ
อ๋อ
ก็เป็น
แล้วเป็นแบบ
The Masked Singer อะ
<laughs> The Masked Singer ใช่
ไอเชี่ย
The Masked Singer องค์นี้ The Masked Singer
เออพอพูดแล้วเป็น The Masked Singer
The Mask Singer
ผมรู้จัก
มันก็ถูก
มัน
Portal เพราะว่าการแต่งตัวเขาเนี่ยแหละ
ต้องอยู่นะ The Masked Singer ว่ะ
Mask Singer ที่ร้องเองจริง
เออดี
ร้องเองจริงๆ
ใช่แล้วก็ไม่รู้ด้วยเป็นใครจบซีซั่นก็ยังไม่เปลี่ยนหน้าถอดหน้ากากออกมา
ๆโอ้โห
เปลี่ยนหน้ากากใหม่ด้วยกลัวจำได้
อะไรวะเนี่ย
ครับก็จริงๆก็ประมาณนี้ตอนนี้สั้นๆมากเลยแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นวงที่น่าสนใจแล้วก็มีเรื่องราวแบบเนี่ย topic ที่พูดถึงอะผมชอบความเป็น
อืมอืมอืม
lore ของคือศิลปะจริงๆแม่งไม่ใช่แค่กับวงดนตรีเลยนะแบบผมรู้สึกว่าแม่งอยู่ที่การเขียน story เยอะมากเลย
อืม
ยิ่งแบบ modern art หลายๆอย่างเราจะรู้สึกว่าทำไมเราถึงแบบมีกระป๋องเปล่าตั้งแล้วมันขายได้ในฐานะศิลปะเป็นล้านนะมันคือ
ก็
เข้าใจ
นึกออกไหม
กล้วยกล้วยกับเทปไง
กล้วยแปะเทป
จะเข้าใจป่ะคือในแง่นึงมันคือแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
story อ่ะแล้ว
โอ้โห
เรื่องราว
นี่ไงเหมือนตอนนั้นน่ะศิลปะความว่างเปล่าอะที่แบบก็มีที่เปล่าๆที่หนึ่งแล้วแบบเนี่ยงานความว่างเปล่ามีใบ cer ให้ในการเป็นเจ้าของอะไร
อืม
บางทีมันก็อยู่ที่
อย่างเงี้ย
story มันมีเรื่องชื่อ The Square ที่ผมเคยดู
ใช่ใช่ใช่
มันก็แบบเล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามัน feel แบบของที่แม่งอยู่ในหอศิลป์แม่งมันจะเพิ่มมูลค่าให้กับของสิ่งนั้นแม่งแบบมีกองขี้เถ้าอยู่ประมาณ20กองอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งนี้ก็กลายเป็นงานศิลปะในที่ถูกจัด
ก็เหมือนนี่ไง สมัยที่อะไรมาเชลดูชองกำลังปั่นๆอ่ะที่แบบ
โถฉี่
feel นั้นเลย
โถฉี่ใช่ที่ว่าที่จะมีเอาเก้าอี้ของรปภไปตั้งงานศิลปะ
อ๋อเหรอ
อะไรอย่างนั้น
บางที story มันก็สร้างมูลค่าให้กับงานแหละ
อืมอืม
เออก็จริงๆก็เหมือนยุคก่อนที่ Slipknot ยังไม่เปิดเผยตัว
ผมรู้สึกว่าตอนนั้นเขาก็จะมีความแบบ
ผมว่ามันเซ็กซี่มากเลยนะ
เออมันจะเซ็กซี่อ่ะพูดไม่ถูกอ่ะแม่งเซ็กซี่มากเลยเนาะช่วง
เออ
Slipknot ยังแบบใส่หน้ากาก
แล้วคนก็ต้องไปตามหาว่าใครคือคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วช่วงนั้นสื่อมันยังแบบว่าที่เราคุยกันอ่ะสื่อมันยังมีความทางเดียวประมาณนึงอ่ะแบบ
เออมันตามยากมันแบบ
ไม่ได้ กระจายขนาดนั้นอะ
ใช่มันยังไม่มีโซเชียลมีเดียขนาดนั้น
แล้วแม่งมี MV หนึ่งผมจำได้ว่าตอนเด็กมัธยมเราจะตื่นเต้นมากที่แกถอดหน้ากากร้องแต่ถ่ายเห็นแค่เนี้ย
ใช่ เห็นแค่ปาก
เห็นแค่ปากเห็นแค่แบบบางส่วนของหน้าอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม อืม
MV Before I Forgot
เออ before I forget หรือ forgot อะ
อืม
เออ
before I forget นั่นแหละ
เออ
อืมแต่ผมว่าในจุดหนึ่งแล้วบางทีอ่ะแฟนคลับเขาอาจจะไม่อยากเห็นหน้าก็ได้นะเหมือนแบบเหมือนพี่เอก
อ๋อ
Heartrocker คือผมว่าตอนเนี้ยแฟนคลับเขาทั้งประเทศอ่ะ
ก็เฉยๆแล้วป่ะ
ก็ไม่ได้อยากจะเห็นขนาดนั้นแล้วนึกออกปะ
ตอนนี้อาจจะไม่ตื่นเต้นขนาดนั้นก็ได้
เอออาจจะแบบเหมือนบางคนแค่รู้สึกว่านี่คือเขาแล้วอะนึกออกปะมัน
เขามีภาพ
เป็นหน้ากากขาวของเรา
เออหัว
เออ
ตอนนี้เขามีเป็นแบบหัวแดงแล้วผมแดง
รอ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 
เออเป็นหน้ากากขาวหัวแดง
เอออันนี้ character เขาชัดขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เออนึกว่าบางคนมันแค่รู้สึกว่าแบบ
ขาย art toy แล้วขายหมดเลย
สิ่งที่เขาชอบก็คือเนี่ยแหละคนคนนี้แหละมันคือคนที่เขาเห็นข้างหน้าเขา
หรอ character ป่ะ
ไม่จำเป็นต้องแบบเออต้องเป็นเห็นแบบอีกด้านหนึ่งของเขาด้วยซ้ำแต่ก็เนี่ยกูชอบเขาที่เป็นเขาอย่างนี้เลย
มันเหมือน virtual idol ไงที่แบบ
อ่ะ
อืมอืม
feel นั้นแหละ
อืม
อืมเออน่าสนใจนะพอพูดถึง virtual idol อะไรเงี้ยมันก็ดูเป็น story ที่เป็นจริงอะ
อืม
และเราซื้อ
ในแง่หนึ่งอะเนอะเออแล้วเราซื้อ story เหล่านั้นอะ fiction มันไม่ใช่ fiction อีกแล้วอะไรเงี้ยเนอะ
อืม
เออแปลกดิ
หรือ เราอาจจะเชื่อว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเป็น fiction เว้ยแต่เราเชื่อสิ่งนั้น
ใช่
อืมอืม
มันก็เลยเหมือนเป็นเรื่องจริงได้ในแง่หนึ่งมั้ง
อืม
อืม
ประหลาดดีครับประมาณนี้สั้นๆเลยตอนนี้
อืมโอเคประมาณนี้
อืม
ครับผม
พี่เม้งป้ายยาเพลงของ Portal สักเพลงได้ไหม
ผมชอบ 13 Globes นะปกอัลบั้มเป็นแบบสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยแล้วมันมีเพลงชื่อประมาณนี้ครับ 13 Globes อะไรประมาณเนี้ย
อืมแต่สิ่งที่อ่านง่ายสุดในสิ่งที่พี่เมงพูดมาคือชื่อวงนะ
ผมชอบ
คุณ curator
ชื่อวง Portal ที่จำง่ายสุด
Portal ง่ายสุด <laughs> นอกนั้นอะไรก็ไม่รู้
โอเค
โอเคครับ
ครับก็ Arttrovert EP นี้ก็ประมาณนี้ครับผมติดตามฟัง Arttrovert ได้ทุกวันพฤหัสครับทุกช่องทางของ Salmon Podcast ผมสำหรับวันนี้พวกผม3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ